สวัสดีครับ วันนี้ พาท่านมาดูวิธีติดตั้งไอ้ท่อ side glass นะครับ หรือท่ออะคริลิกแบบใสนะครับ เพื่อดูระดับน้ำนะครับ ระดับน้ำในแทงน้ำนะครับ เพื่อความสะดวกสบายนะครับ คือไม่ต้อง มานั่งงงว่าให้น้ำถึงไหน ไม่ต้องหาบันไดปีนไม่ต้องมาเคาะถังดูนะครับ วิธีทำนะ ลงทุนไม่เยอะนะครับ เพื่อความสบายนะครับ ไม่ต้องไปหาบันไดปีนให้ลำบากครับ เวลาคนเฒ่าคนแก่อยู่บ้านนะฮะเวลาผู้สูงอายุอยู่บ้านก็จะดูง่ายนะครับ เวลาถามว่าพ่อมีน้ำไหม ลูกมีน้ำไหมไม่ต้องให้ท่านไปปีนนะครับ นะฮะสะดวกสบายครับ ใช้ท่ออะคริลิกนะครับตัวนี้จะเป็นใช้ท่ออะคริลิกแบบใสมาชมกันได้เลยนะฮะครับผม
ตัวอย่างการติดตั้งวันนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องทำเหมือนผมนะครับ อาจจะขอให้เป็นดูเป็นแนวทางนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนะครับ ว่าเราใช้อะไรบ้างครับ แท้งน้ำตัวนี้จะ ใช้ side glass ตัวนี้จะใช้กับแท้งน้ำ บนพื้นดินนะครับ ผมคือตั้งบนพื้นนะครับผมครับมาดูอุปกรณ์กันครับ อุปกรณ์ อันตัวแรกเราจะใช้ mini ball valve นะครับผอผอ ผอผอนี่ต้องฟังให้ดีครับ ผอผอนี่คือผัวผัวครับ คือเกลียวนอกครับ ภาษาช่างประปาเขาจะเป็นเกลียวนอกสองด้านนะครับ ถ้าผอมอนะฮะ จะเป็นผัวเมียมีเกลียวนอกด้านหนึ่ง เกลียวในด้านหนึ่งนะครับ เนี่ยครับหลอด side glass ของเรานะฮะอันนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นหลอด side glass นะครับ เป็นสายยางก็ได้ครับ สมมติคุณงบน้อยนะครับ อันนี้คือ support ของเรานะครับ support นะฮะหลอด side glass ตัวนี้เราใช้ 20มิลลิเมตรครับ เสียบกับท่อ PVC นะครับ สวมตรงข้อต่อนะครับ ใช้ซินเทปพันเป็นก้อน แล้วก็ใช้ซิลิโคนยิงครับ เพราะแรงดันน้ำต่ำนะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อเป็น flare นะฮะ ไม่จำเป็นนะครับผม ถ้าไม่อยู่เราก็อัดใหม่หรือจะใช้ epoxy ก็ได้ครับ epoxy แบบดินน้ำมันนะครับสองก้อนปั้นนะฮะ นี่ครับเวลาระดับน้ำในถังเนี่ยก็จะโชว์ตรงนี้นะครับผม หรือว่าท่านไหนสะดวกซื้อทุ่นนะฮะทุ่นของ เบ็ดตกปลาเล็กๆมาใส่ไว้ก็ได้หรือเม็ดโฟมนะครับ แต่ระวังมันหลุดเข้าไปในตัวปั๊มนะครับ ระวังให้ใช้ขาตัวยาวๆยิ่งดีนะครับ เป็นทุ่น คิงหลิวนะครับ ผมทุ่นคิงหลิวยิ่งดีนะครับ อันนี้ไม่กล้าใส่นะครับ เดี๋ยวเขาไม่รับงานนะครับ เขาบอกเอ๊ะเป็นอะไรครับ มาดูการ test น้ำนะครับผม ถ้าพื้นผิว ผิวจะเป็นสีดำสีอะไรจะเห็นง่ายนี่ก็เห็นง่ายนะครับ แต่พอดีกล้องไม่ค่อยดีนะครับผม ที่เราทำแบบนี้นะครับ มี mini ball valve สายน้ำดีนะฮะต้องไปดูย้อนหน่อยนะครับ เพื่อถอดล้างหลอดอะคริลิกตัวนี้ด้วยนะครับผมถอดล้างวันหนึ่งอาจจะขุ่นอาจจะมัวมองน้ำไม่เห็นนะครับ มีตะไคร่น้ำ ติดนะครับ ล้างได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอเพื่อนๆทุกท่านชาว YouTube นะครับ มีความสุขความเจริญนะครับ เงินทองไหลมาเทมานะครับ
บอกเขายก
มีความสุขกายสบายใจไร้โรคภัยอย่าได้มีนะฮะผม
overload ดิ ยกถังใต้ดิน ยก ใต้ดินให้หน่อยพี่
ขอบคุณที่มาเป็นเพื่อนกันนะครับฝากกดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะครับผมครับ
ดึงขึ้นมาตวงอ่ะ เออวางเลยน้องวางเลย
ขอบคุณ
วางทำงานไปก่อน
สำหรับมิตรภาพดีๆนะครับผม ป๊อปอเมซอนขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม
เสียงดังตัดได้ไหมพี่